Test ระบบกล้อง iPhone 17 Pro Max
ไปกินสุกี้ตี๋น้อยกันค่ะทุกคน ก็คือกูชอบกล้อง iPhone 17 มาก มันปรับแนวนอนได้ด้วย กูเล่นทั้งวัน
มาถึงแล้วแต่คิวแบบโคตรเยอะก็เยอะตลอดอยู่แล้ว
อ่ะได้คิวแล้วมาเริ่มเริ่มเริ่มก็เริ่มจากเนื้อออสเตรเลีย คือกินเนื้อที่ไหนไม่ได้เลยนะ แต่กินในสุกี้ตี๋น้อยนะกินได้อร่อยด้วย มีหยกมาเนี่ยก็คือสั่งทุกรอบเลย แล้วก็เป็นเกี๊ยวกุ้ง อร่อยมากเหมือนเกี๊ยวในเซเว่นเลยอะชอบ เออเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ คือชอบเลย love เลยที่มากินตี๋น้อยเพราะว่าเลื่อน
ที่มา
feed ในตอตอแล้วกูเจอแต่สุกี้ตี๋น้อย อ่ะสูตรนี้ก็มาจากคนในตอตอไข่คนเนื้อเนื้อคนไข่อะไรไม่รู้ ก็ธรรมดาเลยเหมือนเนื้อไปชุบไข่นี่กินรวมกันแบบนี้ก็คืออิ่มไวมาก งง กุ้งชีสแต่ก็ขี้เกียจแกะกุ้งนะทุกคนรับสมัครคนแกะกุ้ง
ปากซีดหมดแล้ว
เหนื่อยอะทุกคนคือเดือนนี้ทำดอกไม้วาเลนไทน์ส่ง อย่าหาทำนะซื้อเอาเหอะ
อิ่มแล้วทุกคน อิ่มมาก Oh my god.